สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันในหัวข้อสุดท้ายนะคะในในบทนี้ของเคมีม .สี่ เนาะก็คือเป็นบทของอะตอมและตารางธาตุใช่ไหมคะ หัวข้อสุดท้ายนี้ก็คือเป็นธาตุกัมมันตรังสีนั่นเองนะคะธาตุกัมมันตรังสีคืออะไรอ่ะไปดูซิธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยก็คือเป็นธาตุที่ไม่เสถียรนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยเนี่ยจะต้องมีการแบบสลายตัว คือการสลายตัวของเขาเนี่ยเป็นการปล่อยรังสีออกมา เพื่อที่จะมีการปรับสมดุลหรือว่าสร้างความเสถียรภายในธาตุของตัวเองนั่นเองนะคะ เราก็เลยเรียกว่าเป็นธาตุกัมมันตรังสี ก็คือธาตุที่สามารถแผ่รังสีได้นะคะธาตุที่สามารถแผ่รังสีได้ ทำไมเขาต้องแผ่รังสีก็เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เสถียร เขาก็เลยต้องมีการแผ่รังสีออกมาเพื่อปรับสมดุล เพื่อสร้างความเสถียรให้ตัวเองนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าไอ้รังสีที่เขาแผ่ออกมาเนี่ยหรือว่าปล่อยออกมาเนี่ยมีรังสีอะไรบ้างนะคะอ่ะไปดูกันเลย รังสีที่เขาแผ่ออกมาหลักๆเลยเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเป็นรังสีแอลฟานะคะ รังสีแอลฟาเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือเป็นแบบนี้นี่นี่สัญลักษณ์ของเขานะคะ ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ หรือเป็น เอช อี สี่สอง นะคะ อันนี้ก็คือเป็นรังสีแอลฟาเนาะ ก็คือจะมีโปรตอนแล้วก็นิวตรอนเนี่ยอย่างละสองอนุภาค แล้วก็มีมวลเนี่ยเท่ากับสี่นะคะ แล้วก็มีโปรตอนนี่โปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยอย่างละสองนะคะ สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนทะลุ ทะลุได้คืออำนาจการทะลุทะลวงของเขาอะค่อนข้างต่ำ ก็คือหมายความว่าเวลาที่เราฉายรังสีแอลฟาเนี่ยสามารถทะลุได้แค่เพียงแผ่นกระดาษบางๆเท่านั้นอะไรแบบนี้เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่า อะไรที่มันหนากว่านั้นก็สามารถที่จะกั้นรังสีแอลฟาได้นะคะ เช่นพวกแผ่นโลหะบางๆก็สามารถที่แบบจะกั้นได้และก็คือรังสีแอลฟาไม่สามารถทะลุผ่านได้เนาะ ต่อมาก็คือเป็นรังสีบีตานะคะ รังสีบีตาเนี่ยจริงๆแล้วบีตามีสองแบบนะ ก็คือ บีตาที่เป็นลักษณะแบบนี้ ข้างล่างหนูจะเห็นไม่รู้มันเป็นศูนย์แล้วก็ลบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือจะเป็นอันนี้ ก็คือข้างบนเนี่ยศูนย์แต่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นบวกหนึ่งอันนี้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นโพซิตอน ชื่อของเขานะ ก็คือเป็นโพซิตอน ถ้าเป็นลบหนึ่งเรียกว่าเป็นบีตา ก็คือเป็นอิเล็กตรอนที่มีประจุเป็นลบ แต่ถ้าสมมติว่าข้างล่างที่เป็นบวกหนึ่งนะคะ ลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าต่างต่างกันก็คือหมายความว่าอันนึงเป็นลบอีกอันนึงเป็นบวก ถ้าเป็นบวกเนี่ยเรียกว่าเป็นโพซิตอนเนาะ แต่ทีนี้สมบัติที่ครูจะพูดถึงเป็นสมบัติของบีตานะคะ ที่ข้างล่างเป็นลบเนาะ อันนี้ก็คืออำนาจการทะลุทะลวงเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้ว ก็คือหมายความว่าสามารถทะลุได้มากกว่าแอลฟานะคะ สา- สามารถทะลุได้มากกว่าเนาะ ต่อมาอันนึงก็คือแกมมา แกมมาเนี่ยไม่มีมวลไม่มีประจุนะคะ ก็คือข้างบนเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ ข้างล่างก็จะเป็นศูนย์ ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ค่ะ ก็คือเขาไม่มีประจุ อันนี้การทะลุทะลวงค่อนข้างสูงนะคะ แผ่นโลหะก็สามารถทะลุได้ แผ่นคอนกรีตหนาๆก็สามารถทะลุได้เช่นเดียวกัน ก็คืออำนาจการทะลุทะลวงสูงมากเมื่อเทียบกับรังสีอื่นๆนะคะ อ่ะ ทีนี้มันก็จะมีรังสีอีก ไม่ใช่แค่มีสี่อันนะ นี่ครูพูดถึงสี่อันแล้วเนาะ ก็คือ แอลฟา บีตา โพซิตอน แล้วก็แกมมา เนาะ ทีนี้มันจะมีอีกที่แบบอยากให้รู้จักก็คือ นิวตรอน นิวตรอนเป็นแบบนี้ลูก อันนี้ก็คือเป็นนิวตรอน นะ แล้วก็อีกอันนึง อ่ะ อันนี้ ถ้าเจอลักษณะแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าโปรตอน อืม สรุปก็คือมีทั้งหมดหก หกอันเนาะ รังสีที่เราควรรู้จักนะคะ อันแรกมีอะไร อันแรกก็คือจะมี แอลฟา อ่ะ เขียนไว้ เขียนไว้ก็ได้ แอลฟา แอลฟา ก็คือเป็น เอช อี สี่ สอง อันที่สองก็คือเป็น บีตา บีตา ก็คือเป็น อี ศูนย์ ลบหนึ่ง อันที่สามก็คือเป็น แกมมา แกมมา ก็คือข้างบนศูนย์ ข้างล่างศูนย์เนาะ แล้วก็โพซิตอน โพซิตอน อันนี้จะเป็น อี ศูนย์ แล้วข้างล่างจะเป็นบวกหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือ N หนึ่ง ศูนย์ อันนี้เป็น นิวตรอน แล้วสุดท้ายก็คือเป็นโปรตอน หนึ่ง หนึ่ง H แบบนี้นะคะ จำไว้มีหกอันนะคะ อัลฟา บีตา แกมมา โพซิตรอน นิวตรอน แล้วก็โปรตอนนั่นเองนะคะ ก็คืออันนี้เป็นรังสีนะคะ เป็นชนิดของรังสีต่างๆ เนาะ ถัดมาไปดูในเรื่องของการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีที่ครูบอกว่าธาตุกัมมันตรังสีของเราเนี่ยมันสามารถที่จะสลายตัว ก็คือสามารถที่จะแผ่รังสีได้นั่นน่ะ การแผ่รังสีของเขาเนี่ยเป็นยังไง อ่ะ มาดูอันแรกเลยก็คือเป็นการแผ่รังสีแอลฟา ก็คือหมายความว่าเขาก็จะมีธาตุกัมมันตรังสีตัวเนี้ย แล้วพอเขาแผ่รังสีออกมาแล้ว สังเกตดีนะลูกนะ เขาจะเกิดเป็นธาตุใหม่เกิดขึ้นนะ ไม่ใช่เป็นธาตุเดิมอยู่นะ ก็คือเป็นธาตุใหม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เหมือนเหมือนกับอันอื่นๆเลย ถ้าเขาแผ่รังสีบีตา หนูเห็นไหมนี่คือบีตา นี่คือบีตา เขาก็จะเกิดเป็นธาตุใหม่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งถ้าเขาจะแผ่รังสีแกมมา อ่ะ นี่คือแกมมา แบบนี้ แต่ว่าแกมมา สังเกตแกมมา เฮ้ย ธาตุเดิม แต่ถ้าเป็น แอลฟา บีตา ถ้าแผ่แอลฟา ถ้าแผ่บีตา เกิดเป็นธาตุใหม่ แต่ถ้าแผ่แกมมา เกิดเป็นธาตุเดิมอยู่ คือยังเป็นธาตุเดิมอยู่ ทำไมถึงเป็นธาตุเดิมอยู่ ก็เพราะว่าสังเกตลูกตัวเลขด้านล่าง ยังเป็นเลขเดิม ถ้าโปรตอนเท่าเดิม ธาตุจะไม่เปลี่ยน จำไว้เลย นี่ดูเห็นไหม เลขข้างล่าง เปลี่ยนนะ เห็นไหมเนี่ย เลขข้างล่าง เปลี่ยนนะ เห็นไหม ดังนั้นธาตุจะเปลี่ยน แต่ถ้าเลขข้างล่างเหมือนเดิม เลขข้างล่างเหมือนเดิม ธาตุจะตัวเดิมค่ะลูก ก็คือจำนวนโปรตอนเขาเท่าเดิมนะคะ จำนวนโปรตอนเขาเท่าเดิม ดังนั้นต้องเป็นธาตุเดิมเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสมการตัวอย่างในการสลายของธาตุกัมมันตรังสี ทีนี้เราลองไปดูดีกว่าว่า เฮ้ย ถ้าสมมติว่ามีสมการมา แล้วให้เราเขียนสมการการแผ่รังสีอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะเขียนได้ไหมนะคะลูก คือจริงๆแล้วอะในเรื่องของสมการเนี่ย หนูจำไว้แค่ว่าทั้งสองฝั่งซ้ายขวาต้องเท่ากัน หมายความว่าไงคำว่าทั้งสองฝั่งซ้ายขวาต้องเท่ากัน ก็คือหมายความว่า ตัวเลขด้านบน ตัวเลขด้านบน เมื่อเวลาบวกแล้ว ซ้ายกับขวาต้องมีขนาดเท่ากัน ตัวเลขด้านล่างไม่ว่ามันจะมีกี่ตัวก็แล้วแต่ เมื่อเขาบวกกันแล้วในฝั่งของเขา แล้วเอามาเปรียบเทียบฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาต้องเท่ากัน อย่างเงี้ยค่ะลูก เช่น สมมติกอไก่ เช่นกอไก่เนี่ย ตัวเลขด้านบนน่ะ อันเนี้ยก็คือ ยี่สิบเจ็ด ตัวเลขด้านล่างเนี่ยคือ สิบสี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องหาสมมติโจทย์เนี่ยโจทย์เขาให้หาว่า x เนี่ยมันคืออะไร เราก็ต้องหาตัวเลขข้างบนที่มาบวกกับศูนย์แล้วได้ ยี่สิบเจ็ด หาตัวเลขด้านล่างที่มาบวกกับลบหนึ่งแล้วได้ สิบสี่ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือง่ายๆเลย สมมติเราก็สมมุติตัวเลขด้านบนเป็น a เนี่ยก็ได้ a บวกกับศูนย์ก็ต้องเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้น a ก็คือเป็น ยี่สิบเจ็ด ส่วนตัวเลขด้านล่างครูสมมุติให้เป็น b อย่างเงี้ย b ต้องบวกกับลบหนึ่งแล้วให้ได้เป็น สิบสี่ ดังนั้น b ก็คือเท่าไหร่ ย้ายลบหนึ่งมาเป็นบวกก็กลายเป็น สิบห้า อย่างเงี้ยค่ะ สรุปว่าเราก็จะได้ว่า x ของเรา อ่ะ x ของเราเนี่ย ก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด ข้างล่างก็จะเป็น สิบห้า เป็นคำตอบ เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ถ้าหนูอยากรู้ว่า x คืออะไร เราก็ไปเปิดตารางธาตุ ได้นะคะว่า ไอ้ที่มันมีเลขอะตอม สิบห้า คือ คือธาตุใดนะคะ คือธาตุใด อ่ะ เอาใหม่ ลองดูใหม่ ข้อขอไข่ เลขข้างบนต้องบวกให้ได้ หกสิบหก เลขข้างล่างต้องบวกให้ได้ ยี่สิบเก้า โอเค อ่ะ อะไรบวกกับศูนย์แล้วได้ หกสิบหก ก็ต้องเป็น หกสิบหก ต่อมา อะไรบวกกับลบหนึ่ง แล้วได้เป็น ยี่สิบเก้า ก็ต้องคือเท่าไหร่ลูก สามสิบ เพราะ สามสิบ บวกกับลบหนึ่งก็คือ ยี่สิบเก้า อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ต่อมาข้อคอควาย หนูต้องบวกตรงนี้ก่อน นี่ ยี่สิบเจ็ด บวกสี่ ก็จะได้เป็น เอ่อ สามสิบเอ็ด แล้วก็บวกเลขข้างล่างรอไว้เลย สิบสาม บวกสอง ก็กลายเป็น สิบห้า อ่ะ ก็กลายเป็น สิบห้า เลขข้างบนต้องเป็น สามสิบเอ็ด เลขข้างล่างต้องเป็น สิบห้า ดังนั้นหนูก็หาว่า เฮ้ย สามสิบ บวกอะไรเราได้ สามสิบเอ็ด ก็คืออะไร ก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมคะลูก แล้วก็ ต่อมา สิบสี่ บวกอะไรเราได้ สิบห้า ก็ หนึ่ง อีก อย่างเงี้ยค่ะ และทีนี้หนูย้อนกลับไปดู หนึ่ง ข้างบนกับ หนึ่ง ข้างล่าง นี่ย้อนกลับมาดูตรงนี้ หนึ่ง ข้างบนกับ หนึ่ง ข้างล่าง คืออะไร โปรตอน สัญลักษณ์เป็นยังไง ไฮโดรเจน หนึ่ง หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เขียน ย้อนกลับไป กลับไป ก็คือต้องเป็น นี่ ไฮโดรเจน หนึ่ง หนึ่ง แล้วหนูก็ระบุไว้นิดหนึ่งว่าเขาคือ โปรตอน แบบเนี้ย โอเคไหม อ่ะ ทีนี้ต่อมา คาร์บอน หนูก็ดูเลยลูก สิบสาม บวกอะไรเราได้ สิบสี่ ก็คือ หนึ่ง หก บวกอะไรได้ หก ก็คือ ศูนย์ ใช่ไหมคะ ต้องทำให้เนี่ยบนเท่ากัน ล่างเท่ากัน เนาะ หนึ่ง ศูนย์ คืออะไร ถ้าหนูยังจำไม่ได้หนูก็เปิดไปดูได้นะลูกนะ ถ้าเป็น หนึ่ง ศูนย์ มันคือนิวตรอน นะ ถ้าหนึ่งศูนย์เนี่ยมันคือนิวตรอน อ่ะ ถัดมา ทำเหมือนเดิมอีก ข้างบนบวกกันต้องเท่ากัน ข้างล่างก็ต้องเท่ากันเนาะ ข้างบนมันเป็นสอง สอง หก ทั้งคู่แล้ว แสดงว่าก็คือศูนย์ แต่ข้างล่างอ่ะ ฝั่งหนึ่งมันแปดสิบเก้า อีกฝั่งหนึ่งมันแปดสิบแปด ก็ต้องแปดสิบแปดบวกหนึ่ง ถึงจะกลายเป็นแปดสิบเก้า ใช่ไหมคะลูก ข้างบนศูนย์ ข้างล่างบวกหนึ่ง แบบเนี้ย อันเนี้ยก็คือเป็นโพซิตรอน อืม โอเคเนาะ ต่อมาสุดท้าย อันนี้ฝั่งนี้เป็นสอง สอง หก แต่อันนี้มีแค่สอง สอง สอง ก็คือขาดอีกสี่เนาะ ส่วนข้างล่าง ข้างล่าง อันนี้เป็นแปดสิบเก้า อันนี้เป็นแปดสิบเจ็ด ก็คือขาดอีกสอง ก็คือสี่ สอง สี่ สอง คืออะไร ก็คือฮีเลียมสี่สอง ฮีเลียมสี่สอง คืออะไร ก็คือแอลฟา อ่ะ เนี่ย เสร็จเรียบร้อย ก็คือวิธีการเขียนสมการการแผ่รังสีนะคะ ก็คือพูดง่ายๆถ้าเขาให้แบบมาเป็นสมการ แล้วก็เว้นช่องว่างไว้ อะไรอย่างเงี้ย ให้หนูเติมเนี่ย หนูก็สามารถที่จะเติมได้เนาะ โดยวิธีการทำง่ายๆเลยก็คือสมการเนี่ยมันมีฝั่งซ้ายมีฝั่งขวาใช่ไหมลูก ก็คือมีฝั่งสารตั้งต้นกับฝั่งผลิตภัณฑ์ เราก็ดูตัวเลขข้างบนกับตัวเลขข้างล่าง ให้ฝั่งสารตั้งต้นเท่ากับผลิตภัณฑ์ทั้งบนและล่างเนาะ แค่นี้เองง่ายๆนะคะ ทีนี้ในเรื่องของธาตุกัมมันตรังสีเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่ในเรื่องของการเขียนสมการนะสิ มันยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของค่าครึ่งชีวิตนั่นเอง ทำไมถึงมีในเรื่องของค่าครึ่งชีวิต ค่าครึ่งชีวิตคืออะไร ก็คือหมายความว่าเวลาธาตุมันแผ่รังสีออกไปค่ะลูก ตัวมันอะตัวที่เป็นสารตั้งต้นอะทุกครั้งที่มันแผ่รังสีอะตัวมันจะค่อยๆหดเล็กลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 จนกระทั่งมันหมดไป ในทุกครั้งที่มันแผ่รังสีนึกออกไหมลูก แล้วการที่มันหดลงไปเรื่อยๆ หรือว่าลดลงลงไปเรื่อยๆนั้นน่ะ มันจะลดลงทีละครึ่งหนึ่งของสิ่งที่มีอยู่ เขาก็เลยเรียกว่าเป็นครึ่งชีวิต เช่นสมมุติว่า สมมุติว่าครูเนี่ยเป็นธาตุที่สามารถแผ่รังสีได้ ครูมีน้ำหนักตัวอยู่ตอนแรกอะสี่สิบ ถ้าครูแผ่รังสีไปหนึ่งครั้ง น้ำหนักตัวครูจะเหลือแค่ครึ่งหนึ่งก็คือ ยี่สิบ อย่างเงี้ย ก็คือครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งชีวิตเลยอะ แล้วก็ถ้าครูจะแผ่รังสีไปอีก จาก ยี่สิบ ก็จะเหลือแค่ สิบ แผ่อีกจากสิบก็จะเหลือห้า แผ่อีกจากห้าก็จะเหลือ สองจุดห้า อย่างเงี้ยแผ่อีกจาก สองจุดห้า ก็จะเหลือ หนึ่งจุดสองห้า คือมันจะลดทีละครึ่ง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 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันหมดไป เขาก็เลยเรียกว่าเป็นค่าครึ่งชีวิตนั่นเองนะคะอ่ะทีเนี้ยมันก็จะมีวิธีการคำนวณในเรื่องของค่าครึ่งชีวิตเนาะเราก็จะไปดูว่าการคำนวณเกี่ยวกับในเรื่องของค่าครึ่งชีวิตเนี่ยเป็นยังไง ครูยกตัวอย่างมาให้ดูสองข้อ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้สองข้อนี้มันเหมือนหรือว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะคะอ่ะอันแรกเลยเขาบอกว่าจากการทดลองเนี่ยพบว่าซีเซียมเนี่ยตั้งไว้หนึ่งร้อยยี่สิบวันเหลืออยู่สามร้อยกรัม ถ้าค่าครึ่งชีวิตเท่ากับสามสิบวัน จงหาว่าเมื่อเริ่มทดลองจะมีซีเซียมเนี่ยอยู่เท่าไหร่ เขาถามแบบนี้ลูก เขาอยากรู้ว่าสารตั้งต้นของซีเซียมเมื่อเริ่มต้นเนี่ย เมื่อเริ่มต้นเท่ากับเท่าไหร่ เมื่อเขา ตั้งมาหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ย แล้วมันลดลงเนี้ยเหลือแค่สามร้อยกรัม ทีเนี้ยเขาบอกเราว่า เฮ้ย ครึ่งชีวิตเนี่ยมันเท่ากับสามสิบ นึกออกไหมลูก มันเท่ากับสามสิบวัน หมายความว่ายังไง ก็คือหมายความว่าแสดงว่าสามสิบวัน ก่อนหน้านี้ มันต้องเป็นเท่าไหร่ ก่อนที่จะเป็นสามร้อยอ่ะ มันก็ต้องเป็นหกร้อย นึกออกไหม เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าเขาบอกว่า คำว่าครึ่งชีวิตก็คือมันจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าผ่านไปสามสิบวัน ตอนแรกอ่ะ คือตอนแรกมันต้องมีหกร้อย พอผ่านไปสามสิบวันน่ะ มันถึงจะเหลือสามร้อย แต่อันนี้คือแค่ผ่านไปแค่สามสิบวัน แต่เขาตั้งมาเท่าไหร่ เขาตั้งมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ใช่ไหมลูก ดังนั้นหนูก็ทำย้อนไปอีก อ่ะ งั้นก็แสดงว่า ก่อนหน้าจะเป็นหกร้อย แสดงว่ามันอีกสามสิบวันน่ะ ก่อนหน้านั้นน่ะ มันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ลูก ก็ต้องเป็น หนึ่งพันสองร้อย กรัม อ่ะ แต่อันนี้มันเพิ่งผ่านไปแค่เท่าไหร่ หกสิบวันเอง ดังนั้นถ้าผ่านไปอีกสามสิบวันล่ะ อืม แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ สองพันสี่ร้อย กรัม ใช่ไหมคะลูก แต่มันผ่านแค่เก้าสิบเอง ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องผ่านอีกเท่าไหร่ สามสิบวัน ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ลูก สี่พันแปดร้อย กรัม อย่างเงี้ยค่ะ คือแบบวิธีแบบง่ายๆเลย แสดงว่าเมื่อเริ่มต้นเนี่ย ก็คือเขาว่ามีอยู่ สี่พันแปดร้อย กรัม มีอยู่ สี่พันแปดร้อย กรัม ผ่านไป สามสิบ วันก็คือครึ่งชีวิต คำว่าครึ่งชีวิตก็คือหมายความว่าระยะเวลาที่มันจะเหลือครึ่งหนึ่ง เช่นสมมติว่าค่าครึ่งชีวิตของครูหนึ่งปี แสดงว่าพอผ่านเป็นหนึ่งปีปุ๊บ น้ำหนักตัวครูจะเหลือครึ่งหนึ่ง จาก สี่สิบ จะเหลือ ยี่สิบ พอผ่านไปอีกหนึ่งปี น้ำหนักครูก็จะเหลือ สิบ พอผ่านไปอีกหนึ่งปี น้ำหนักครูก็จะเหลือ ห้า อย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นค่า เป็น ค่าครึ่งชีวิตว่ากี่วันหรือกี่เดือนหรือกี่ปีหรือว่ากี่วินาทีกี่นาทีอะไรเงี้ยก็ได้ คือค่าครึ่งชีวิตแบบหน่วยของเขาเป็นได้หลายอย่างนะคะอ่ะอันนี้ก็คือสรุปว่าถ้าเริ่มต้นมี สี่พันแปดร้อย ผ่านไป สามสิบ วันแรกจะเหลือ สองพันสี่ร้อย ผ่านไปอีก สามสิบ วันที่สองก็จะเหลือ หนึ่งพันสองร้อย ผ่านไปอีก สามสิบ วันที่สามก็จะเหลือ หกร้อย ผ่านไปอีก สามสิบ วันที่สี่ก็จะเหลือ สามร้อย ถ้าผ่านไปอีกก็จะเหลือลดลงไปเรื่อยๆทีละครึ่งครึ่งครึ่งนะคะ รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เพราะว่าเขาตั้งไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ เราก็ได้คำตอบว่าเริ่มต้นเท่ากับ สี่พันแปดร้อย กรัม เนี่ย หนูก็ตอบได้แล้ว ตอบก็คือ เริ่มต้น มี ซีเซียมเท่ากับ สี่พันแปดร้อย กรัม เสร็จแค่นี้นะคะ คือหนูต้องเข้าใจความหมายของแต่ละอัน คำว่าครึ่งชีวิตเท่ากับ สามสิบ วัน ก็คือหมายความว่าผ่านไป สามสิบ วัน มันจะเหลือครึ่งหนึ่ง เนาะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างที่สอง ก็คือเขาบอกว่า เนี่ย ไอโอดีนมีครึ่งชีวิต สิบสอง นั่นก็หมายความว่าถ้าผ่านไป สิบสอง วัน มันจะเหลือครึ่งหนึ่ง เนาะ มันจะเหลือครึ่งหนึ่ง เขาบอกว่านายขอได้รับไอโอดีนเข้าร่างกายตอนแรกเนี่ยมี สิบหก กรัม ผ่านไปนานกี่วันจึงจะเหลือแค่สอง เขาอยากรู้ว่าเหลือสองเนี่ยต้องใช้เวลากี่วันเนาะ ดังนั้นหนูก็เริ่มเลยตอนแรกอะเขามี สิบหก กรัม ใช่ไหม ถ้าผ่านไป ครึ่งชีวิตหนึ่งก็คือ สิบสอง วัน อ่ะ ก็คือ สิบสอง วันเนี่ย เขาก็จะเหลือ แปด ผ่านไปอีก สิบสอง วันก็คืออีกครึ่งชีวิตอ่ะ ก็จะเหลือ สี่ เนาะ ผ่านไปอีก สิบสอง วัน ก็จะเหลือเท่าไหร่ ก็จะเหลือสอง เนี่ยเขาอยากรู้ว่าเหลือสอง ใช้เวลากี่วัน ใช้เวลากี่วัน ก็นี่ทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สอง สาม สามสิบหก อ่ะ ดังนั้นก็ตอบได้เลยก็คือใช้เวลา สามสิบหก วัน ก็คือตอนแรกมีในร่างกาย สิบหก กรัม พอผ่านไป สิบสอง วันแรกก็เหลือ แปด ผ่านไปอีก สิบสอง วันก็เหลือ สี่ ผ่านไปอีก สิบสอง วันก็เหลือ สอง ตามที่โจทย์ต้องการ เราก็เอาจำนวนวันทั้งหมดมาบวกรวมกัน ก็กลายเป็น สามสิบหก วันแค่นี้เอง อันนี้ก็คือเป็นการคำนวณเกี่ยวกับในเรื่องของค่าครึ่งชีวิตนะคะ ก็คืออ่าธาตุกัมมันตรังสีหรือว่าสารกัมมันตรังสีของเรานั้นน่ะ เวลาทุกครั้งที่เขาแบบแผ่รังสีออกมาเนาะ เขาก็จะน้ำหนักของเขาก็จะลดลงทีละครึ่ง ทีละครึ่ง ทีละครึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ก็จบแล้วสำหรับเรื่องสารกัมมันตรังสีหรือว่าธาตุกัมมันตรังสีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในอีกบทถัดไปเนาะ แล้วเจอกันค่ะ